โอ้โหนี่ครับมวยมันวันศุกร์อุ้ยนี่ครับมาฮุกตวัดฮุกซ้ายหน้า เพชรลุงครับซ้ายซ้ายขวานี่ครับ เดี๋ยวต้องดูครับไฟที่แล้วก็ประมาณนี้เลยครับ มาต้นต้นแดงนำไปก่อนครับผ่อนเกมนิดเดียวนี่เพชรลุงแซงเลยแต่ว่าตอนนี้ยกสี่ยกสี่โอ้สถานการณ์ยังคุกคีอยู่เลยครับพี่อาลี
ตอนนี้ ดูว่าเพชรรุ่งนี่พยายามจะเบียดปล้ำในนะครับเพราะวงนอกนี่โอ้โหโดนแข้งขวาไปเหมือนกันโอ้ยเอาละครับลำตัวไม่รู้ใครต่อยใครแล้วนะครับต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันตอนนี้
คลาสสิกขยับขยับขยับมา แล้วโดนขวาของเพชรรุ่งอีกทีหนึ่ง แม่เพชรรุ่งออกติดเอาติดติดโต้ไปแม่มันอย่างนี้มันพยาคาจริงๆเลยทีเดียวแม่ปลายยกปลายยกปลายยกโอ้โหมันต้องอย่างนี้หมดยกก่อน
คู่นี้คลาสสิกนี่ยังคงเปิดเกมเข้าหาเหมือนเดิมเบียดเข้าไปเรื่อยนะครับอ๋อแต่ว่าโดนเพชรรุ่งนี่มีแข้งคอยสกัดเอาไว้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับดูว่าจะออกแม่นกว่าคลาสสิกก็ไม่สนโอ้พอเตะไปนี่โดนเกี่ยวแล้วก็เททิ้งไปอีกครับ
อ้าวทำท่าจะได้แต่กลับไม่ได้นะครับฝ่ายแดงคลาสสิกน้ำเงินเพชรเอ้าซ้ายไปซ้ายยาวขวามาเพชรรุ่งเอ้าเอาคลาสคลาสสิกเอา หลุดหลุดหลุดไม่ดีนะครับอย่าให้หลุดอย่าให้หลุดอย่าให้หลุดเอาเอาติดตลอดติดติดหายใจรถต้นคอไปเอาหลุดนะหลุด ขวาไป
โอ้โหโอ้โหอ่าต้องดูครับหาอีกประมาณสองนาทีครับ ภาคที่ผ่านมาภาคแรกนี่สถานการณ์ต้นต้นแดงนำไปก่อนครับแล้วน้ำเงินมาเฉือนเฉือนชิงชนะตอนปลายครับต้องมาดูครับไฟนี้มาสถานการณ์จะเป็นแบบเดิมหรือว่าแบบใหม่ครับพี่อาลี
ดูว่าตอนนี้เพชรรุ่งนี่โอ้โหจะมั่นอกมั่นใจออกมาคุมเกมนะครับ
มาใบสุดท้ายนะครับ น้ำเงินนะครับน้ำเงินวันนี้นะครับเพชรรุ่งนะครับสิทธิ์ภูโนดเป็นฝ่ายชนะคลาสสิกนะครับอายงยิมอายงกรุ๊ปนะครับมิเดชมา เป็นมวยซ้ายแล้วนะครับซ้ายไปยังไม่ได้คมตักถีบยันไว้คู่นี้ตำแหน่งด้วยนะเอาป้องกันในรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับหรือว่าจูเนียร์ไลท์เวทร้อยสามสิบเอาโอ้ ต่อยกันเบียดไปเบียดมาเบียดมาเบียดไปตลอดครับคุณออนครับ
อ่ะคมประตักนี่พยายามจะดึงเกมนะครับให้สมิงเดชนี่เดินเข้าหาบ้างนะครับช่วงชิงจังหวะกันอยู่ครับอ่ายกนี้ยกสามครับดักแทงไปทีหนึ่งสมิงเดชขยับหาช่องครับมีแข้งขวานำทางมาก่อนนะครับอ่ามวยซ้ายแต่ว่าต้องเตะได้สองแข้งเลยนะครับ
ดูว่าจะอาศัยความรวดเร็วนะครับคมมาตักออกแข้งขวาคอยบังคอยโต้แล้วก็ไม่ต้องหนีมากนะครับ
คู่นี้บีบหัวใจครับเพราะว่าจังหวะใกล้ๆก็มีศอกน่ากลัวนะครับอ่านี่ซ้ายไปก่อนอ้าวคืนไปครับ อ่าเป็นเป็นเกมแลกแข้งซะเป็นส่วนใหญ่นะครับอ้าวนี่ครับต้องระวังศอกเลยครับใกล้ๆอ่ามัดล็อกได้ครับแหมเหนียวเลยครับตี โอ้ดูจังหวะจับของคมตักครับถือว่าน่ากลัวเลยครับ
โอ้โหไฟนี้นี่มาครบเครื่องเลยนะครับชกในเกมตั้งรับนะครับคอยบังคอยโต้วงในนี่เวลาจับนี่โอ้โหเหนียวแน่นแข็งแรงเหลือเกินมาดูกันว่าสมิงเดชจะแก้เกมอย่างไรนะครับตอนนี้เริ่มโมโหชักจะเดินเบียดเข้าหาโอ้ยดูจังหวะการดักแทงนะครับเลือกอาวุธนะครับเลือกออกด้วยครับแลกกันสนุกนะครับยกสี่นี่เปิดเกมมาโอ้โหสมิงเดชออกมาเดินเร็วขึ้นนะครับมีหมัดซ้ายนะครับแข้งซ้ายดูคมปะตักนะครับวันนี้ชกละเอียดนะครับอาศัยจังหวะ คอยถีบนี่เลยครับแล้วก็ลูกดักแทงดูวงในดูจังหวะการล็อกการปล้ำนะครับโอ้โหวันนี้ดูว่ามีการแก้เกมมาดีพิษเหลี่ยมนิดเดียวนี่สมิงเดชนี่หัวทิ่มไปเลยครับ
นี่เลยครับคมตักน้ำเงินนะครับฝ่ายแดงสมิงเดชนะครับโอ้ใช้แผน แข็งนอกอ่อนในนะครับคมตักน้ำเงิน ผู้ท้าชิงฝ่ายแดงสมิงเดชต้องไล่อีกหมัดไปแม่ ดูแกชกแบบ เบิดเบิดว่างั้นแทงไปอีกดอกหนึ่งทางคมตัก
น่าใช้ฝีมือเลยนะครับดักถีบดักแทงวงนอกครับคมตักอ่ารวบไว้ก่อน สมิงเดชก็พยายามจะเข้าในครับเหมือนจะลองใช้ศอกหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่าแหมยังยังไม่โดนจุดโฟกัสครับ
เรียกว่าคมปะตักนี่โอ้โหกาดไม่ตกเลยนะครับรู้นะครับว่าเคยชกกันมาแล้วนี่ครับแล้วก็โต้คืนด้วยแข้งขวาเอาสมิงเดชพยายามจะเร่งเกมครับตอนนี้หมัดหลัวเข้าไปคมปะตักก็ไม่ตกใจเลยครับดูนะครับคอยคุมเกมเอาล็อกเอาไว้ก่อนนะครับล็อกแขนไว้ด้วยนะครับแล้วก็มีลูกขวางหน้าเอาเลยครับอย่างนี้สนุกแน่ครับ
นี่แหละครับอะไรๆก็เกิดได้นะครับ
สมิงเดชไหนนี่แข็งแรงแต่ไฟนี้นี่เกมเปลี่ยนแล้วครับ
มานี่นะครับพละกำลังกับเชิงฝ่ายแดงสมิงเดชนะครับพละกำลังน้ำเงินคมตักเชิงแล้วก็มีเข็มขัดของทูพยูด้วยหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับ อ้าว ใครจะคว้าแชมป์อ้าวแต่ว่าแชมป์นี่อยู่ตัวแรกนะครับแต่วันนี้จะเสียเรื่องโอ้ยเสียวไส้เหลือเกิน
มาแกเหวี่ยงทั้งหัวไหล่เลยครับแต่ว่ายังไม่แม่นครับสมิงเดช อ่าดักแทงไปทีนึงคมตัก อ่ายังขัดขัดกันเกินอยู่นะครับสมิงเดชอ่าแต่ว่าไม่ย่อท้อครับเข็มขัดกว่าจะได้มานี่มันเหนื่อยเหลือเกินครับอ่าเข้าในเข้าในทำอะไรได้ไหมครับมาแกล็อกล็อกเหนียวกดไว้เลยนะครับคมตัก
เอาละครับมาดูกันยกสุดท้ายนะครับโอ้โหทีมงานสมิงเดชนี่สั่งเดินต่อยหมัดอย่างเดียวแล้วนะครับดูว่าจะเข้าเป้าหรือเปล่าจะเข้าจุดโฟกัสหรือเปล่าพยายามจะเบียดโอ้โหคมบาตักก็ล็อกเอาไว้เลยนะครับไม่ปล่อยช่องไฟ ให้สมิงเดชนี่เดินต่อยหมัดได้ถนัดแล้วครับสมิงเดชก็ไม่ท้อนะครับพยายามจะเบียดต่อยหมัดนะครับขอหมัดเดียวนะครับแต่ว่าจะทำได้หรือดูนะครับโดนล็อกไว้อีกครับโอ้โหพอเข้าในนี่คมปะตักวันนี้นี่ต้องถือว่าชกละเอียดมากครับ
นี่เลยครับแม่ต่อยประเภทฝีมือล้วนๆเลยนะครับเหมือนกับรักเล่ศรีหนุมานในอดีตเนี่ยนะหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับที่ใช้เชิงให้เป็นประโยชน์แบบนี้นะครับ นี่เอาคมปะตักเอาหลุดอีกแล้ว
ดูนะครับแล้วเขาก็คอยบังคอยโต้โต้คืนโอ้โห ลูกนี้เนี่ย เกือบตกเวทีเหมือนกันนะครับเรียกว่ากระโดดเตะทั้งตัวครับ
แม่ดูดิ เนี่ยดูดิแก เหมือนกับชกแบบไม่มีกระดูกอ่ะป๊อปแป๊บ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 ไปเรื่อยนะครับทางคมปตัก อ้าว
คมปตักชกไปมองเวลาไปแล้วนะครับตอนนี้มั่นอกมั่นใจมีลูกถีบดูนะครับออกซ้ายทีขวาทีเล่นสงครามประสาทไปเรื่อยครับ
อ้าวปลายยกไล่ไม่จนกระดานจริงๆเลยนะครับคมปตักโอ้โบกมือเลยชูชูให้ดูเทระเบิดเถิดเทิงหมดยกสุดท้ายนะครับ โอ้โห
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ใบให้คะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับคู่ป้องกันตำแหน่งแชมป์ในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทช่อง True for You ครั้งแรกนะครับ กรรมการธนวัฒน์วงศาสารครับ ให้มุมแดงสี่สิบเจ็ด น้ำเงินห้าสิบครับ กรรมการธงชัยทองเสวกครับ ให้แดงสี่สิบเจ็ด น้ำเงินห้าสิบครับ และกรรมการท่านสุดท้ายนะครับกรรมการเกิดไกลเกาเกี้ยงครับ เห็นเหมือนกันครับให้แดงสี่สิบเจ็ดแล้วก็น้ำเงินห้าสิบแชมเปี้ยนคนใหม่ครับคมปตักออัจฉริยะครับ
โอ้โหยินดีด้วยนะครับกับแชมเปี้ยนคนใหม่ครับคมปตักออัจฉริยะและในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับ ให้เกียรติคาดเข็มขัดกับแชมเปี้ยนคนใหม่ครับคมปตักออัจฉริยะ นี่ครับโอ้โหวันนี้มาได้แชมป์คว้าแชมป์อย่างสุดสวยเลยครับ
ส่วนสูงเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรแต่ว่าชกในน้ำหนักฟลายเวทไม่เสียเปรียบใครครับเบิ้ลแข้งไปแล้วครับพี่ติ๊บ
โอ้โหดูครับแม่ทักทายแบบเจ็บๆแรงๆให้โมโหแล้วครับทางด้านของศิลธรรมแต่ว่าเพชรเอเชียนี่ยังนิ่งครับไม่ตกใจแล้วครับโอ้ยดูครับขวาของศิลธรรมเอาแล้วครับดูใน แม่ยกสองก็เดือดแล้วครับนี่แหละครับพอมีคนเจ็บครับเพราะว่าฝ่ายหนึ่งนี่มีการเปิดเกมเดินหาเรื่องครับ มีเรื่องแล้วครับคุณบอลครับบนเวทีครับตอนนี้ยกที่สองเท่านั้นเอง
โอ้โหนี่ครับมายกสองยกสองครับใส่กันแบบนี้แล้วครับ
จังหวะนี้นี่ศิลธรรมชวนทะเลาะก่อนเอาซ้ายครับเอามาโดนคืนด้วยแข้งครับเอาแขนรับบ่อยๆก็ไม่ดีนะครับสะสมไปเรื่อยนี่แหมมันมันเจ็บมันล้าได้เหมือนกันครับ
เห็นมาบ่อยครั้งแล้วครับหลายคู่ครับเอาท่อนแขนรับสุดท้ายแล้วแขนห้อยครับ ต้องมีคนหิ้วปีกลงเวทีวันนี้มาดูครับเอาแล้วครับฮุกขวาเข้าไปครับศิลธรรมโอ้ยแม่จังหวะนี้ครับ ยกขาขึ้นมาข้างหนึ่งเสียหลักล้มลงไปครับกรรมการไม่ว่าอะไรครับขึ้นมาไม่เจ็บครับเขินเล็กน้อยถึงปานกลาง
คู่นี้นี่มีอาวุธมวยทุกอย่างครบถ้วนมวยไทยเลยครับถีบไว้ก่อนครับโอ้โหยัดเข่าเข้าไปเอาละครับดูจังหวะจับ จับใครตีใครใครมัดได้เปรียบนี่มีสิทธิ์สูงเลยนะครับจะได้รับการชูมือครับ
ปล่อยตัวมายกนี้นี่ทั้งคู่ไม่รอไม่ฟังเสียงแล้วครับเปิดเกมเดินใส่กันครับเป็นทางด้านของศิลธรรมแล้วครับที่เป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าไปนี่ครับอย่างที่ออสบอกครับมีทุกลูกจริงๆครับเป็นมวยเข่าก็จริงครับแต่ว่าก่อนจังหวะเข้าทำครับก่อนเข้าวงในนี่มีแข้งมีหมัดมีศอกให้เห็นครับแม่นี่คือความสวยงามของศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับดูวงใน เป็นเกมของทางด้านเพชรเอเชียครับที่เริ่มทำได้ดีขึ้นมาครับดูครับล็อกแล้วดันเข้าเชือกแต่ว่าศิลธรรมไม่ยอมครับจังหวะจับเสียเปรียบแต่ว่าไม่ยอมเสียเปรียบครับแทงเข่าขึ้นมาคาให้กรรมการเห็นครับโอ้ยศอกซ้ายเพชรเอเชีย
โอ้โหนี่ครับมามัดมัดมัดขึ้นคออือหือโอ้โหแต่ว่านี่ครับมาตอนนี้ชิงเหลี่ยมแขนขึ้นบนบ้างเหมือนกัน มาเพชรเอเชียโอ้โหคนละเข่าโอ้โหมาตอนนี้มาเดือดเดือดจริงๆคุณน็อต
อาชีพอาชีพหลักโอ้ศอกครับอ่าเอาละครับตอนนี้ตีกันไฟแลบมีฟันศอกด้วยครับอาวุธมวยคล้ายคลึงรูปร่างใกล้เคียงครับนี่แหละครับมวยเปิดหัวศึกเพชรยินดีต้องแบบนี้ครับ
โอ้ย อืม นี่แหละครับคือศึกเพชรยินดีครับ